ผู้เข้าประกวด คือ top สี่เลยนะคะผู้เข้าประกวดเข้ารอบขั้นสุดท้ายค่ะคือสี่ท่านนะคะไม่เรียงตามลำดับนะคะคนแรกเลยนะคะขอ ให้ท่านผู้ประกวด เดินออกมาตรงกลางเลยนะคะคนแรกนะคะไม่เรียงไม่เรียงตามลำดับเลยนะคะ หมายเลขที่ห้าค่ะนางสาวปานิสราลือโขงค่ะสมาไทยสมาคมชาวเหนือเป็นผู้ส่งค่ะ
ครับน้องติ๋งนะครับ
ค่ะคนที่สองนะคะผู้เข้าประกวดคนที่สองคือ หมายเลขที่สองนางสาวจิรัชยาแดงสุชาค่ะสมาคมพยาบาลไทยเป็นผู้ส่งค่ะ
ครับเหลือแค่สองที่นะครับ ใครจะเป็นสาวงามที่โชคดีนะครับ ขอเชิญนะฮะหมายเลขสามนะครับนางสาวมัชชิมาเนตรประชาน้องชมพู่นะครับ ส่งเข้าประกวดโดยสมาคมไทยแห่งรัฐอิลลินอยส์นะครับ และที่สุดท้ายนะครับ ขอเชิญนะฮะ โอ้
ใครเอ่
ได้ยินเสียงหัวใจตุ๊บๆจากครับ
ยคนสุดท้ายแล้วนะคะ
ขอเชิญหมายเลขหนึ่งนะครับนางสาวดวงกมลอลงกรรัศมีนะครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะ
ส่งเข้าประกวดโดยสมาคมอีสานนะครับ
เป็นยังไงคะท่านผู้ชมสี่สี่ท่านสุดท้ายนะคะที่เข้ารอบนะคะ
กับที่คาดไว้ได้ไหมครับ
เหมือนหรือเปล่าคะ
ครับ โอเค มาให้มาบอกกันเลยดีกว่าทุกคนคงตื่นเต้นหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
ตื่นเต้นขนาดไหนเอ่ย
ตื่นเต้นที่อยากจะได้รู้ว่าใครได้รองเทพีนพมาศอันดับสองครับ
ค่ะขณะนี้นะคะ ผลการตัดสินของท่านกรรมการทั้งห้าท่านนะคะอยู่ในมือดิฉันนะคะ เราจะขอประกาศ รองอันดับที่สองค่ะ
และ ตึงตึงตึง
รองอันดับสองเทพีนางนพมาศขอมิวสิกด้วยนะคะ
หมายเลขห้าครับ นางสาวปณิสราลือโขงครับ
นางสาวปริศนาลือโขงสมาคมชาวเหนือเป็นผู้ส่งค่ะรองอันดับสองรองเทพีนางนพมาศของคืนนี้นะคะ
ครับขอเรียนเชิญนายแพทย์สกุลตันเสียงสมนะครับรองประธานกรรมการอำนวยการวัดธัมมารามและภรรยามอบถ้วยเกียรติยศและสายสะพายนะครับ
นายแพทย์สกุลตันเสียงสมค่ะ อยู่หรือเปล่าคะ
ทุกคนก็ตื่นเต้นหมดเลยนะครับ ตอนนี้อยากจะรู้ว่าใครได้อันดับหนึ่งเทพีนพมาศขวัญใจชิคาโกนี่อยู่ในมือผมนี่ครับ ขอบคุณคุณหมอสุด้วยนะครับ
ดนตรีไม่เอกไซเลยนะคะ ขอดนตรีด้วยนะคะ
ดนตรีแดน The band down.
ขอประทานโทษนะคะ ขอเปลี่ยนแปลงหน่อยนะคะ คุณหมอสกุลติดธุระค่ะ ขอเรียนเชิญ นายแพทย์ศรีพัฒน์กุลกำธร Chairman Midwest Chapter ของสมาคมแพทย์ไทย และแพทย์หญิงศิริพรกุลกำธร รองประธานกรรมการอำนวยการสมาคมแพทย์ไทยเป็นผู้มอบค่ะ
ครับขอเชิญเลยครับ
Everything quiet.
ขอ music หน่อยนะครับ
<laughs> ไม่มีใคร
ค่ะ นี่คือนางสาวปริศราลือโขงนะคะ สมาคมชาวเหนือเป็นผู้ส่งค่ะ รองอันดับสองรองเทพีนางนพมาศค่ะ เธอจะได้สายสะพายและถ้วยเกียรติยศนะคะ
They no say. They no say.
คนนี้ได้ป่ะ
ไม่ค่ะคนนี้รองอันดับสอง
ติดแล้วนะครับขอ
เดี๋ยวมีอันดับ
ค่ะแล้วค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
เสียงปรบมือด้วยครับ
และทุนการศึกษาอีกด้วยนะคะ
ครับ
No. They still standing.
ก็เหลือเหลือสามคน
ค่ะมีคนหนึ่งขวัญ
หนึ่งในสาม
อีกคนหนึ่งขวัญใจแล้วก็อีกคนหนึ่งรองอันดับหนึ่งก็อาจเป็นนางงาม
คนที่ได้นี่ขวัญใจไปแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะรองอันดับสองค่ะคนสุดท้าย
ขอขอบคุณคุณหมอและแพทย์หญิงมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
รางวัลต่อไปนะครับ คือรางวัลรองเทพีนพมาศอันดับหนึ่งนะครับ และรางวัลนี้เทพีที่ได้นะครับ คือ
หมายเลขที่สองค่ะ นางสาวจิรัชยา แดงสุชาค่ะ น้องแก้งค่ะ สมาคมพยาบาลเป็นผู้ส่งนะคะ
ครับ อันนี้ขอเรียนเชิญนายแพทย์ศรีพัฒน์
I think the uh, blue one gonna win.
ครับ อันนี้ขอเรียนเชิญนายแพทย์ศรีพัฒน์กุลกำธรนะ ครับ
Two, number three.
Chairman Midwest Chapter สมาคมแพทย์ไทยแห่งสหรัฐอเมริกามารอบมอบรางวัลนะครับ
ค่ะ แพทย์หญิง
No, they show number
สิริพร
สิริพรกุลกำธรค่ะ
ครับ รองประธานกรรมการอำนวยการสมาคมแพทย์ไทยแห่งสหรัฐอเมริกา มอบถ้วยเกียรติยศและสายสะพายนะครับ ให้รองเทพีนพมาศอันดับหนึ่งนะครับ นางสาวจิรัชยาแดงสุธาครับ
Yeah. She long enough.
No, it's the this is the first runner up. First.
นี่คือคุณหมอไพบูลย์โกษาพันธ์นะ ครับ
Yeah, that's the one that the second runner up, and then the first runner up.
ขอขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณค่ะเหลืออีกสองท่านนะคะ ขอให้สาวงามทั้งสองท่านได้เดินแสดงตัวอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะเพื่อความตื่นเต้นนะคะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเดินแสดงตัวเลยค่ะ
เดิน ครับ
ครั้งสุดท้ายเลยค่ะ
ครับ ลงไปที่หน้าเลยครับเห็นกันจ่าๆเลยครับ
ค่ะเป็นยังไงคะท่านผู้ชมใครคะสองท่านนี้นะคะคนหนึ่งจะได้เป็นเทพีนางนพมาศคืนนี้นะคะ
ชัดๆเลยครับ ครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ครับ รางวัลต่อไปนะครับคือรางวัลขวัญใจชิคาโกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ไม่ใช่ขวัญใจชิคาโกเนี่ยก็คือเทพีนพมาศนี่เองนะครับ โอเค
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามาบอกกันเลยดีกว่าว่าใครได้ขวัญใจชิคาโกครับ
เดี๋ยวให้น้องเดินจนจบแล้วนะคะเดินเสร็จแล้วก็มายืนอยู่ตรงกลางนะคะ ประชันโฉมกันเลยนะคะ
ครับ รางวัลขวัญใจชิคาโกนะครับ
เดี๋ยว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 ใครคะคุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นเทพีนางนพมาศคืนนี้เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สามคะ
หืม
อะไรนะ
เดี๋ยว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 ชิคาโกก่อนชิคาโกคนไหนครับ โอเคเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งนะคะนางสาวดวงกมลอลงกรณ์รัศมีค่ะสมาคมอีสานเป็นผู้ส่งนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้น เทพีนพมาศนะครับคือนางสาวมัชชิมาเนตรประชาหรือน้องชมพู่นะครับ
สมาคมไทยเป็นผู้ส่งค่ะ
ครับ
เบอร์หนึ่งนะคะ
ครับ
ขอเชิญค่ะขอเดินค่ะ
ครับเบอร์หนึ่งนะครับขวัญใจชิคาโกนะครับขอเรียนเชิญนายแพทย์ไพบูลย์โกษาพันธ์นะครับประธานกรรมการอำนวยการสมาคมแพทย์ไทยแห่งสหรัฐอเมริกาและภรรยา
และภรรยาค่ะ ขอเชิญมอบรางวัลนะคะให้กับขวัญใจชิคาโกนะคะ
ครับ ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะขวัญใจชิคาโกคือ
ไม่รู้เรื่องงง งง
โอเคนะครับแล้วก็เทพี
มั่วไปหมด She said she confused me too.
ครับ
ค่ะเทพีนพเทพีนพมาศนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ
ครับ
ขอ
ขอ
เดี๋ยวนะคะขอเดี๋ยวจะขอเชิญท่านกงสุลใหญ่ท่านณรงค์ศศิธรค่ะ
ครับ
เป็นผู้มอบดอกไม้และรางวัลให้กับเทพีนางนพมาศในคืนนี้นะคะ
ครับขอเชิญครับ เอ๊ะรางวัลที่หนึ่งผมว่า ให้ให้ให้ท่านประธานที่มีเกียรติทั้งสองท่านมาดีกว่าครับผมว่าเชิญทั้งคุณณรงค์ ศศิธรและคุณหมอพิสิทธิ์รังสีเทียนชัยครับมาเป็นเกียรตินะครับ
โอ้โห รางวัลนี้แบบว่าพิธีกรขออยากรับเองได้ไหมคะเนี่ย
ครับงั้นเดี๋ยวขอเชิญคุณหมอพิสิทธิ์รังสีเทียนชัยนะครับและกงสุลใหญ่คุณณรงค์ ศศิธรนะครับช่วยมา มอบรางวัลให้แก่เทพีนพมาศปีนี้นะครับเป็นเกียรติเลยนะครับ
เป็นเกียรตินะคะให้กับ นางเทพีนางนพมาศในคืนนี้นะคะ
ครับ ขอเสียงปรบมือ
ทั้งสองท่านเลยค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้คุณณรงค์ ศศิธรนะครับกงสุลใหญ่ชิคาโกนะครับและคุณหมอพิสิทธิ์รังสีเทียนชัยนะครับ
โอ้โหรางวัลนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ
ใช่ครับ
ทั้งท่านประธานจัดงานกฐินนะคะพระราชทานและท่านกงสุลใหญ่เลยนะคะท่านณรงค์ ศศิธรค่ะและท่านแพทย์แพทย์ นายแพทย์พิสิทธิ์รังสีเทียนชัยค่ะ ขอเชิญตรงกลางเลยนะคะ เป็นที่เป็นภาพที่น่าประทับใจอย่างยิ่งนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะนี่คือเทพีนางนพมาศปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของเรานะคะ
และคุณและกงสุลใหญ่คุณณรงค์ ศศิธรนะครับจะมอบถ้วยรางวัลครับถ้วยเกียรติยศนะครับ
ค่ะขอย้ำอีกทีนะคะเธอคือนางสาวมัชชิมาเนตรประชาค่ะสมาคมไทยเป็นผู้ส่งค่ะ
มี ครับเป็นนพมาศครับ ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
และเทพีนี่ต้องมีมงกุฎนะครับ ขอเชิญนางสาวพิมทิพย์เอื้อกิติวัฒน์นะครับ
ค่ะได้ทั้งสายสะพายแล้วก็ถ้วยเกียรติยศนะคะแล้วก็มงกุฎด้วยค่ะขอเชิญคุณพิมพ์ทิพย์นะคะมอบมงกุฎให้กับนางงามคนใหม่เลยค่ะ
ครับผมมากครับผมมากครับท่านกงสุลใหญ่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ เป็นยังไงคะถูกใจท่านผู้มีเกียรติทุกท่านหรือเปล่าคะเดี๋ยวดิฉันจะขอให้กับเทพีนางนพมาศในคืนนี้นะคะขอเดินแสดงตัวอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
ขอเชิญค่ะขอเดินแสดงตัวอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
ครับน้องชมพู่นะครับ